เรามาเปรียบเทียบปริมาณนมในแก้วกันค่ะ แก้ว A ไม่มีนม แก้ว A ว่างเปล่า แก้ว B มีนมอยู่ครึ่งแก้ว แก้ว B ครึ่งแก้ว แก้ว C มีนมน้อยกว่าครึ่งแก้ว แก้ว C น้อยกว่าครึ่งแก้ว แก้ว D มีนมมากกว่าครึ่งแก้ว แก้ว D มากกว่าครึ่งแก้ว แล้วพบกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ